ขับหนีตำรวจอย่างกับในหนังอ่ะคือสาเหตุที่มาที่ไปเนี่ยเขาหนีทำไมเดี๋ยวกลับมาฟังกันแต่ไปดูช่วงที่เขาหนีตำรวจกันก่อนดีกว่าครับ
ตัดรถตัดรถ แม็กระวังมันตบระวังมันตบระวังมันตบ ชน ระวังแนวปืนระวังแนวปืน ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นนอนลงไปนอนลงไปพี่นพเก็บปืนเก็บปืนดิ
โอ้โหคุณผู้ชมครับอย่างกับในหนังไม่มีผิดเลยเห็นไหม ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ครับตำรวจสน.สายไหมออกตรวจพื้นที่นะครับแล้วก็ไปเจอรถเก๋งสีดำแต่งซิ่งคันนี้ครับ กระจกเนี่ยติดฟิล์มประหลอด มองไม่เห็นด้านในเลยครับแล้วขับเร็วเหลือเกินคือก็แบบเฮ้ยสงสัยว่ามีอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่าครับตำรวจก็เลยขอเรียกตรวจค้นปรากฏว่ารถเก๋งคันนี้ครับไม่ยอมให้หยุดตรวจซิ่งหนีทันทีครับ แล้วก็ใช้เส้นทางถนนสุขาภิบาล 5 มุ่งหน้าไปที่5แยกวัชรพลซึ่งตรงนั้นเนี่ยมีผู้คนสัญจรไปมาค่อนข้างจะเยอะครับ ก็มีการขับปาดไปมา พอไปถึงแถวแถวตลาดถนอมมิตรครับตำรวจสายตรวจสน.สายไหม ก็ไล่ติดตามแล้วก็ปิดกั้นทางจราจรด้านหน้าครับ แต่ไอ้คนขับรถเก๋งแต่งซิ่งคันนี้เนี่ย มันก็ยังไม่จนตรอกคุณผู้ชมครับมันเลี้ยวเข้าซอยวัดสิริพงษ์ธรรมนามินิต แล้วก็มีการเฉี่ยวชนรถของชาวบ้านหลายคันเลยครับจนกระทั่งไปถึงปากซอยรามอินทรา 33 ไปต่อไม่ได้ตำรวจก็เลยคุมตัวไว้ได้ครับ นี่แถวบ้านคุณนี่ใช่ไหม่
ใช ใช่เลย อืม
นี่ครับ วัดดังด้วยนะเนี่ยใช่ไหม
ซอยเล็กรถเยอะ ใช่ค่ะ
วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตใช่ไหม
ธรรมนิมิต อืม
นี่ครับสุดท้ายจับตัวได้คุณผู้ชมครับจากการตรวจค้น ไปเจอยาบ้า1 เม็ดครึ่ง ยาไอซ์ 0.21 กรัมนะครับซ่อนอยู่ตรงแถวๆเบรกมือของรถคันนี้ คือบางคนก็งงนะเฮ้ยเอาจริงๆนะ ยาบ้าขนาดเนี้ย ยาไอซ์นิดเดียว ถูกจับมันก็อาจจะโดนลงโทษแหละเพียงแต่ว่าโทษอาจจะไม่หนักทำไมต้องขับรถหนีด้วย อ่ะไปสอบถามทั้งคู่หน่อยครับว่าทำไมต้องขับรถหนี เขาก็บอกว่าเอ้ยที่หนีเพราะว่าไม่มีใบขับขี่เอาตาย หนีขนาดนี้ ให้เหตุผลว่าเพราะว่าไม่มีใบขับขี่และที่ผ่านมาเคยถูกจับเข้าคุกไปแล้ว ก็ไม่อยากเข้าคุกอีกแล้วอ่ะก็คงรู้ว่าอยู่ในคุกเนี่ยมันไม่ได้สุขสบายอะเนาะ เนี่ยครับทั้งคู่ยอมรับครับว่าเป็นยาบ้ายาไอซ์ของเขาจริงครับซื้อมาในราคา500 บาทแบ่งกันเสพ จากการตรวจสอบประวัติทั้งคู่ครับเคยถูกจับดำเนินคดีข้อหาจำหน่ายยาเสพติดพยายามฆ่าต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานเมื่อปี 2552 ครับ เพิ่งออกจากคุกบางขวางเมื่อปีที่แล้ว
อืม
จับตรวจฉี่ก็ม่วงไง
อืม
ก็คือเสพยานั่นแหละครับก็เลยแจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทที่1ไว้ในครอบครองเสพยาไอซ์ยาบ้าและขับรถประมาทหวาดเสียว
อืม
คือผมว่าลึกๆเนี่ยก็คงจะกลัวเรื่องของยาเสพติดด้วยแหละเพียงแต่ว่าก็อาจจะเป็นข้ออ้างอีกอย่างนึงก็คือไม่มีใบขับขี่
อืม